Google Photos อัปเกรดฟีเจอร์ใหม่แล้ว ความสามารถใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้นทำให้คุณสามารถเปลี่ยนภาพถ่ายเป็นวิดีโอสั้นๆ ด้วยความสมจริงและคมชัดอย่างน่าประทับใจ Google ได้นำเทคโนโลยี AI มาใช้ในการสร้างสรรค์ภาพในคลังของคุณอย่างน่าตื่นเต้นกับโมเดล AI ล่าสุดที่เรียกว่า Veo สาม ซึ่งสามารถเปลี่ยนภาพถ่ายให้กลายเป็นวิดีโอสั้นๆ ด้วยความสมจริงและเคลื่อนไหวที่น่าประทับใจ วิธีการง่ายมาก เพียงแค่เปิดแท็บ Create บนแอป Google Photos แล้วคุณสามารถสร้างวิดีโอสั้นๆ ความยาว สี่ วินาทีที่อ้างอิงจากภาพถ่ายที่คุณเลือกได้อย่างง่ายดายและสนุกสนานกับผลลัพธ์ที่ได้รับ Veo สาม เป็นโมเดล AI ที่พัฒนาขึ้นโดย Google ซึ่งได้รับการเปิดตัวในงานประชุม Google I O เมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า พร้อมกับ Flow และ Vids ซึ่งเป็นเครื่องมือตัดต่อวิดีโอ ที่ใช้การประมวลผลจาก AI ทำให้วิดีโอที่สร้างขึ้นมีความคมชัดและสมจริงยิ่งกว่าโมเดลรุ่นก่อน ในแท็บ Create คุณสามารถเลือกโหมดสร้างสรรค์ได้ สอง โหมดคือ Subtle Motion และ I'm Feeling Lucky ทั้งสองโหมดนี้ออกแบบมาเพื่อเพิ่มการเคลื่อนไหวให้ดูเป็นธรรมชาติ และไม่บดบังบริบทของภาพต้นฉบับ แต่ยังมีการจำกัดจำนวนการสร้างวิดีโอต่อวัน ไมเคิล มาโคนีโฆษกของ Google ได้กล่าวว่า Veo สาม สามารถสร้างเอฟเฟกต์การเคลื่อนไหวที่สมจริงมากกว่าโมเดล AI รุ่นก่อนอย่างชัดเจน นอกจากนี้คุณยังสามารถเปลี่ยนภาพถ่ายให้เป็นแอนิเมชันสามมิติ หรือสร้างคลิปไฮไลท์อัตโนมัติ โดยอ้างอิงจากภาพในคลังและคีย์เวิร์ดที่คุณกำหนดได้อย่างแม่นยำ ด้วยฟีเจอร์และเทคโนโลยีที่ล้ำหน้านี้ทำให้ Google Photos กลายเป็นเครื่องมือที่มีความสามารถมากกว่าเพียงแค่บริการจัดเก็บข้อมูลเพิ่มความสนุกสนาน และความสามารถในการสร้างสรรค์ของคุณขึ้นมาทั้งผู้ใช้ทั่วไปและผู้ผลิตคอนเทนต์มืออาชีพ